ออกมาได้
เต็มเลยพุ่นนะ
โชคดี
โอ้ พี่นะ พุ่นนะ ขาวจั๊วะพี่น้อง
เลี้ยวมาเลยเห็นเป็นจอมปลวก
โอ้ย มานคักมานแน่พุ่นนะ พี่น้องมาเก็บนำกันเด้อเนาะ เก็บเห็ดปวกครั้งแรกของปี บอกเลยว่า โอ้ย ม่วน
มานคัก
โอ้ย
มาเป็นขโยงเลย
โอ้ ดอกกำลังจูมๆ จ้ะ พี่น้อง ตอนนี้ก็คือเฮาพากันมาเซาะเห็ดตาบเนาะทุกคน เห็นแต่เขาเจ้ามันเอา ผู้ใดก็เอาหั้นน่ะ ผู้ใดก็ไปเซาะหั้นน่ะ ได้หลายหลายเนาะ แล้วมื้อนี้น่ะ น้องบอมน้องยูก็ลองมาเซาะเบิ่งว่าสิมีบ่ เห็นน้องบอมว่าเห็ดตาบออกอยู่ทางหน้านี่ว่าซั่น น้องยูก็พากันมาแต่พุ้น ยุงก็หลายพี่น้อง
นี่บอกนะ
หลายวะ
ว่าอยู่ย่างมาหันสิบ่เห็นเห็ดตาบสิ
กำลังจูมเนาะ เห็ดตาบมื้อนี้กำลังออกนะพี่น้อง
กำลังเน่าพุ่นติ
นี่ โอ้ ดีดี นี่ อันนี้
ตรงหัวเตะมุนหมดพุ่นน่ะ กำลังจ่อออกบ่แม่ นี่น่ะ อู้ คักขนาดแบบนี้เนาะ
เอามีดจิ้ม เอา
ว้า ไปซอกบักมันโดนบ่ได้ มาได้อยู่นี่ นี่ ออกน้อยแค่น้อยวะ
อันนี้บาน เลือกว่าเลือกเขาเอาวะ
ยานไม่เลือกเขาเอาแท้เลย อุ้ย เน่าแล้วนี่
นี่พี่น้อง อุ้ย เสียดายเนาะ
อุ้ย บ่ใช่บ่อนเก่า บ่อนนี้นะ 3 ปีที่แล้วนี่เคยออก ออกหลายกว่านี้
มาเอา
แต่ว่าอยู่แค่มาคนเดียวเอ้ย แต่ว่าอยู่ขนาดคันเดียวก็ออกหมดได
ปีนี้บ่ออกเนาะ
ปีนี้ออกน้อย มันก็อยากเน่า
เหลือแต่ก้าน
ดูไหม หัวออกอยู่พี่
ไอออกกำลังออก
อ้าว เน่าหมดอยู่ อู้ สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ พอตำแจ่วอยู่บ่เนาะ
เอาจับไหม อุ้ย
เนาะ
การ
หักหมด หักหมด กอ ก้านมันเน่า
เบือจนร่นหมดละ ได้ละ ฝนตกเมื่อคืนนี้เด้ อู้ จอมปลวก
ได้ จะแม่นออก สมชื่อว่าตำแจ่วแท้เนาะ
ได้เท่านี้ว่ะ
เท่านี้แหละ <laughs> สมชื่อว่าตำแจ่วแท้
ๆ แม่อยู่นี่ก็ย่างก่อนนี่นะ นี่นะ ก่อนที่เห็นอันนี้ เห็นอันนี้ก้อนนี้เรียกมานี่นะ หนาว
เออ
เป็นกินหรือบ่เป็นการมันเนี่ย
เป็นตะกร้ามันเลย
การมันเลย
เขามาเอาติบ่ เหยียบมุนว่าซั่น
อย่าพา อย่าพา เห็นบ่ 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 โอ้ย กำลังออก นี่ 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 พุ้นน่ะ โอ้ย เห็นดอก โอ้ โอ้ ออกหลาย ออกเลย ออกหลาย ออกเลย ทุกคน
มันเลือกเขาเอาอ่ะ นี่ คือกันเด้
โอ้ มันออกอย่างนี้เนาะ มันสั้นเฮาเบิ่ง
เฮาเบิ่งบ่ดีแล้วมันบ่ค่อยเห็นเด้อ
บ่ได้ย่างเนาะ เห็นมา เห็นมา
เอา มาจิ้มเอาอยู่พี่นี่
ตาย เฮาไปซอกแต่นี่เทื่อก็ต้องออกแล้วอีก
โอ้ นะ
ปีกายออกฟากมัน ปีนี้ออกฟากมันเนาะ
ไปออกที่มันกันอีกได้
อู้ อยู่เฮาสิไปซอกใหม่ปะ
นะ
โอ้ย ไป
โอ้
นี่นะ โอ้ นี่นะ นี่นะ
โอ้ อันนี้อีกนี่นะ นี่ยังบ่พอนี่ นี่ นี่ ดอกจูมอีกนะ
โอ้ นะ
เห็ดตาบ อันนี้เป็นเห็ดตาบจอมดำพี่น้องค่ะ บ่เบิ่งดีๆ นี่บ่ออกนะ เฮาว่าสิพากันกลับแล้วเนาะ นะ
มันเข้ามาเป็นเรียบเอาดีนะ เห็นนะ นี่ก็ใบไม้เลยเด้ มาเบิ่ง
เห็น
ปีแม่แค่ออกอีก มื้ออื่นมาเบิ่งอีก คุณได้ นี่
เอาเบิ่ง เบิ่ง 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 เกินไป อยู่นี่แบบนี้
อู้ ดอกแข็งๆ กำลังคักครับนี่นะ กำลังออกเนาะ อู้ อยู่เบิ่งแม่ เฮาบ่แม่นเฮาเหยียบเอาบ่ป้าเบิ่งแม่
กำลังจูมอยู่เลย
พุ้นน่ะ มาแล้วพี่
เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน จะเคลียร์ได้ เดี๋ยวเราจะเลือกอีก กำลังเนียน กำลังจูมๆ ซะ
กำลังออกมาอีกนะ
อีก หมาน หมาน หมาน
ท้อใจจะได้ เมื่อกี้ว่าสิกลับแล้วเลี้ยวมาละ
เออ เมื่อวานนี้ปีกายนี่ออกเป็นเพชรเลยได้ปีกายนี่นะ
แม่น
ปีกายหันบ่ได้ออกข้างฟากพี่ปีกายนั่นทุกคน ปีนี้ออกข้างฟากพี่ปีกายนี่บ่ได้เอาปีกาย ยุงก็หลายหลายพี่น้องตัวนี้เราก็พากันมาเลาะเสาะอยู่ข้างในเนาะ โอ้ย นี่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  นี่ นี่โอ้ยเข้าไปในพุ่นอีกกระป๋องบเข้าไปพุ่นโอ้ไปจริงว้าวพี่พี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พี่นะโอ้พี่น้องเข้ามาในนี่พี่นะว้าวเห็นบ่ มาแล้วมาแล้ว
มัน
ดีใจดีใจมามาจิ้มจิ้มจิ้ม
ยังไม่มายังไม่
มาจิ้มเอาเนาะ
เลือดจนออก
โอ้ยโอ้ยเตะอันนั้น
กับมีกับแทงคอตาย
มาทุกคน เดี๋ยวมาจิ้มเอาเนาะโอ้ยนี่
โอ้ย
สวยสวยสวย
สวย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 
โอ้พี่น้อง
จิ้มเอาเนาะ
งามหลายงามหลายนี่
ยังไม่อุ้ยอยู่เตะออก
โอ้โบดอกอันนี้ดอกเล่นเด้ออันนี้นะนี่โอ้พี่น้องนี่
นี่
งามขนาดเลยเนาะ
โอ้ขากระจิบ เฮาสิไปดึงเหงาโทรบอกเพิ่นเอา อูดยุงมาเฮอว่ะ
พูดเลยดิ สับอยู่
ได้ยิน โอ้เจ็บเจ็บตีนเอาแท้ว่าเมื่อกี้นี่คล้องเขือไหมนะ
เขาก็บอกว่าเขาเอาผ้ามาฟันหญ้าให้งัวเนาะแล้วเขาก็เอาเข้ามาเลยยานเขาลัก
ดอกมันพอ มันมือค่ะ เสียดายเอามีดเนี่ยนี่มา
เป็นปีแรกที่เราได้กินเนาะ
นี่
เนี่ยมา
ทุเรียนเขาก็ได้กินอัน ดอกอันนั้นฮั่น
ดอกปีกายนี่เราได้กินปีกายเราได้กินอันนั้นมันยากเน่าละปีนี้มันบ่เน่าไปเลย
ดอกน้อย นี่
พี่นะ พี่นะทุกคน โอ้ มาแล้วมาแล้ว
คิดเบิ่ง เอากระเปมาสู้
พี่เอาให้ไปแซมครับพี่ บ่ออกไปเหนือเป็นรถติ นี่ที่เหอะไอ้นี่นะ อันนี้ก็แม่นนี่
ทางนี้บอก
คุณนะ
ทางนี้บอก
โอ้พี่น้อง
อู้กำลังจูงก็มีเด้อ
โอ้ยุงมาป่านตุเพิ่ง อ่อนยุงก็หลายเฮารู้ได้เอาอเดิมมาไตเนาะ
อยู่สวนยางดิ
เฮาเมื่อก่อนบ่
มาอีกว่ะ
ป้อพี่น้องนะ โอ้จิ้มจิ้มจิ้มป้อม้วนคัก
เต็มกระปีนี่เขาจึงเหมือนเขา
ส้มว่าเอากระเปมาเด้ คันว่าอีกขนาดหมานี่ยานเน่าแท้
เพราะว่าห้าก็ออกมาอึเมื่อวานนี่เด้เห็ดนะ อันนี้ เห็ดแบบ
มา
ธรรมชาติเลยนี่นะทุกคน มันอยากเข้าป่าทึบได้หน่อยนึง
ยุงก็หลายหลาย ยิ้มออกก่อนไหม ยิ้มออกไหม หยิบเอานะ หยิบช่วยกันยุงกระหลายพี่น้องนะ
เอาเข้าเป้เลย
พี่ ตอนนี้ก็คือบอกเลยว่าได้ แกงแล้วเนาะทุกคน
แม่นอู้แกงกินสวย อ๋อ
อยู่ไหนอีกไหนหันกำลังจูมอีกเนาะทุกคน นะ
มันมือคัก โอ้เหยียบเอาเหยียบเลย
ว่ามีจีมอ่ะดู
อันนี้ดอกจูมนะ
มื้อนี้ฮู้บ่จึงบ่มีคนมาเซาะเป็นมือค่ายอย่างแด้เขาเจ้าจกแต่อย่าง แล้วเขาบ่มาเซาะบวก
เขาดีใจได้เงิน อยากขอหักได้แล้วเนาะ เอานี้ก่อน
ยุงให้ บึงยุงตอมหัวเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าทุกคนสิเห็นบ่ตอนนี้คือแบบบ่ไหวแฮงพี่น้อง
อ้าวคือว่ามาพี่เลย
อยู่พี่ อยู่นี่ก็สองดอกนี่ สองสามดอกก็
นี่ อู้ดอกงามเลยเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ดู
ยังเบิ่งดีๆเนาะ
จมพูนอยู่เนาะ
ได้หลายขนาดพี่น้องจนว่าหาบเหงื่อบ่ร้อน มีเตกระเปดอก <laughs> อันหาบเหงื่อนะ
เฮ็ดตาบก็สิได้ประมาณนี้เนาะทุกคนอู้เบิ่งจังซี่คือบ่ได้เครื่องกระเปเลยอยู่
ไปเฮาก็สิ
เฮาก็พากันย่างเลาะจนว่าควายส่วนอย่างแล้วเนาะ
คุณก็ไปฝากพี่ก็ไป แล้วก็สิพากันเมื่อไปแกงเนาะบ่เนาะได้พอแกงได้เนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ครั้งแรกเลยที่ได้กินนี่เนาะมื้อนั้นเป็นเห็ดตาบไก่น้อยทุกคนบ่แม่นเห็ดตาบแฮเด้ เห็ดตาบไก่น้อย
เห็ดปวก
อันนี้เห็ดตาบ อันนั้นไก่น้อยแล้วอีกจูนึงอีกเห็ดปวก ไป เอาไปพาเนื้อ
แต่กูเลี้ยวไปนี่อู้เป็นดอกบักงามๆปอนกูชีวิตจะฟูดจะฟูดจะฟีดอยู่กูก็แล่นผ่านมาแล้วกูแล่นมาเลยกูเตะ
พี่น้องตอนแรกค่ะว่าสิพากันเมื่อละแล้วน้องบอมว่า น้องบอมไปเยี่ยมเบิ่งอีกเพิ่นว่า เห็ดตาบออกอีกเนาะทุกคนแต่ตอนนี้ก็คือยังบ่
ไปซอกขนาดแต่ก็ไม่ได้อันเห็นเห็ดแต่ก็ไม่ได้แน่เบิ่งว่าเห็ดตาบพอหรือเห็ดอันอื่นนะเห็นว่าจะเห็นเห็ดละแล่นมาเลย
คือยังไงกันแน่ ตอนนี้เห็ดตาบที่เราได้เมื่อกี้เนี่ยมันบานหมดละ ยังบ่ทันได้เมือปานนี้ ไป เดี๋ยวเฮาสิไปลุ้นนำกันว่าแม่นเห็ดตาบแท้บ่ เบิ่งเพิ่นมาแล้วเพิ่นฮ้องตาตีตะเลอว่าซั่น
ก็มาสิบ่ย่างไปฮอดหั้นน่ะ ย้อนว่าไกลให้หนูพื้นที่
โอ้ มีอันนั้น ป่าช้าอยู่นั้น เฉพาะเพิ่นจึงบ่กล้าไป ไปทุกคน ลุ้นนำกัน
เลี้ยวไปเห็น เห็นบ่ เห็นบ่ เห็ดน่ะ มันเป็นสิติดเลียนมาเลย
โอ้ แม่นแล้วบ่ เห็ดตาบแล้วบ่
เห็นบ่
โอ้
นี่ เห็ดตาบแท้
โอ้ เห็ดตาบแท้ เอา บอม เข้ามานี่ บอม เข้ามานี่ บอม เข้ามา
ออกมาก็ได้ ป้า
พี่น้อง ไป ไป ไป
เมื่อกี้นี่ก่อนสิเข้ามาบ่ได้ มันตึบอันนี้น่ะ
ก็เลยว่า เอ้ย เอ้ย
เอา เข้ามา เข้ามา เข้ามา
โชคมานโชคดีขนาดเลย
เป็นโชค
เพิ่นว่าจังแม่นโชค จังแม่นโชคดีแหละ โอ้ มื้อนี้เฮาไปทางเดินเฮาก็เจอเนาะ มื้อนี้เนาะ
งามเด้อ
โอ้ย งาม
ลูก
ป๊า พี่น้อง
โอ้ย เต็มโพนเลย
โอ้ เต็มเลยพุ้นนะ โอ้ พี่นะ พุ้นนะ ขาวจั๊วะเลยพุ้นนะ
โอ้ยสิ
โอ้ย
โอ้ กำลังจูมก็มีเนาะ
ไป ไป
จะมัน
เก็บ เก็บ เก็บพุ้นนะ กำลังออกว่ะ
เห็นบ่ นี่ พี่น้อง ดอกน้อยๆ อันนี้นะ นี่ พี่นะ กำลังออก
พุ้นนะ
โอ้ ตัวมดอันนี้ก็หลายขนาด
โอ้ พุ้นนะ พี่นะ พี่นะ
เลี้ยวมาแล้วเห็นเป็นจอมปลวก
โอ้ย มานคักมานแน่พุ้นนะ โอ้ย โอ้ย ยังเป็นโชคดีขนาดพุ้นนะ กำลังจูมอีกนี่นะ
ก่อน เฮาจึงบ่ได้เหยียบเอา
เอาดอกจูมก่อน เก็บเอาดอกจูมก่อน
เฮาจึงบ่เหยียบเอา อุ้ย ตัดเอาซะเนาะ ป้า มื้อนี้มาคือว่ามานดอกจูมเนาะ นี่ มันบ่หลายบ่ฮอดอีหยังจังซี่ เลี้ยวมาแล้วเห็นเป็นขาวๆ นี่แหละอยู่ อู้ ต้องแม่นละ แล่นเลยนะ บ่ได้เบิ่งซ้ำ บ่ได้เถื่อนคืนอีก ว่าเลย
มาพี่น้อง มาเก็บนำกันเด้อเนาะ เก็บเห็ดปวกครั้งแรกของปี บอกเลยว่า อุ้ย ม่วนแฮง
มานคัก
นี่นะทุกคน
อยากเน่าเด้อล่ะเนี่ย ขนาดว่ามาไวก็ได้เนี่ย ดอกเน่าก็ไปแล้ว ดอกจูมก็ไป
โอ้ย
โอ้ย มาเป็นโขงเลย มาเป็นขโยงเลย อู้ เป็นจอมปลวกอยู่กองนี่ก่อน
ปลวกก็อยู่กองนี่ มันออกนำจอมโพนนะ สะออนเด้ สะออนเด้ พุ้นนะพี่น้อง จิ้มเอานี่ได้ฮอดฮากยาวขนาดเลย
เด็กเบิ่งแม่ดอกจูมนี่ เอาไว้ที่มันสิเหยียบ อ๋อ ดังเก็บเก็บเก็บอยู่ โอ้ คักขนาดแม่ ฟินเว้ย อยากเน่าติละ
ขุดเอา ขุดเอา ลามจนไปฮอดพุ้นแล้วเนาะ โอน
ดอกจูม
อันนี้นะ กำลังจุ่มๆ ซะ
อยู่บ่อนน้องอยู่กำลังออก แถวตีนนะ กำลังออกก็มี กำลังจูมก็มี
โอ้ เด็กมันดอก ดอกกำลังจูมๆ ซะ นี่นะพี่น้อง ดึงเอาละดังคับๆ แคบๆ อันนี้เน่าแล้วนี่ นี่ อุ้ย ดิพี่ดิบอม นี่กำลังจูมนี่ดิ
มันลามลงฮอดกองพี่บ่ คันน้ำบ่
นี่ อุ้ย ดิ
ว่าบ่ คันน้ำบ่ท่วมคือสิลงฮอดกองพี่แหละ นี่
มีแต่ดอกจุ่มๆ เนาะ
นี่ อุ้ย เอาหักเลย โอ้ พี่น้อง
นี่สิ อ๋อ โอ้
โอ้ นี่พี่น้อง หลายแฮง โอ้ กินไปเด็
ยังบ่พอ ยังบ่พอเนาะ ยังอยู่ของพี่อีก ขนาดมานี่บานนี่ละ โอ้ย
เพิ่นเห็นละ เพิ่นมาคิดละ เพิ่นเห็นละ
มื้อเช้าเพิ่นมาเก็บยางให้กำลังจู้หั่น
บ่ ทางพี้ทางบานแล้วเพิ่นบ่เห็นเด้เนาะ
ก็ได้อยู่ประมาณนี้เนาะทุกคน โอ้ ได้หลายเด้อพุ่นน่ะ
โอเค
บ่ธรรมดาเด้อ
เอาออกไว้นั่นหักหมดเลย
พุ่นน่ะทุกคน
พวกเรา
ตอนนี้น้องยูก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวสิมาถอกเห็ดตาบให้เบิ่งเนาะ พ่อมาถอกให้เฮาดีดูพ่อ
เอทำเลย ไปขายได้บ่
กินก่อนโลดนะ นะ
ว่าใช่ไหม เอาเงินก่อนแม่
อันนี้คือเห็ดตาบที่เฮาได้ในมื้อนี้เนาะพี่น้อง ผลงานในมื้อนี้ ยังไปเซาะอีกนี่นะ
อันนี้สิได้แบบ 3 โล 3 โล บ่ฮอด ได้ 300,000 ปลายแล้ว
2 โล 2 โลนี่แหละ
2 โลปลายได้แล้ว
โลปลาย 2 โลนี่แหละเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาซ้อมเนาะทุกคน ก็สิได้อยู่ประมาณนี้ โอ้ มื้อแลงนี่จัดหนักจัดเต็มกินเห็ดตาบเนาะ หาได้บ่แม่นมีแต่ดอกกำลังจุ้มๆ งามๆ พี่น้องพุ้นนะ ผลงานที่ได้ในวันนี้จ้ะพี่น้อง หลังจากที่พวกเฮาได้มาเนาะทุกคน พวกเฮาก็พากันมาซ้อมเลย ป๊าด น้องบอม
กินแกงเห็ดตาบนำน้องเด้อ
มื้อแลงนี้เฮาคิดเมนูได้ไว้บักกะหลายอันแล้วทุกคน บ่ว่าสิเป็นแกงหรือตำเนาะ พ่อตู้สิเอ็ดซั่ว พ่อตู้สิเอ็ดซั่วอีก อู้ หลายแฮงนี่ โอเคเนาะทุกคน คลิปนี้เฮาก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อ แล้วมื้อนี้ก็พาทุกคนไปเซาะเห็ดปวกเนาะ หรือเห็ดตาบนั่นเอง เป็นปีแรกที่เฮาได้กินเนาะแม่เนาะ ครั้งแรกของปีที่จะได้กินเนาะทุกคน
ที่ผ่านมาจะกินอะไร
มื้อเช้านี้พากันไปฟักอันกล้วยให้งัว แล้วก็พากันไปเลาะเบิ่ง บ่คิดว่าสิได้เนาะน้องบอมเนาะ เพราะว่า
ก็คิดนั่นแหละ
เพราะว่าทำอิดน้องบอมไปเอาหั้นนะทุกคน ท้อใจแล้ว มันยงมันแยงแล้ว
เห็ดไปดอกนี่แต่ว่าเน่าหมด
โกยหัวหมดละ <laughs> เอ้ย ก็สิประมาณนี้ละเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบอมน้องยู้เด้อ และที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาของน้องแฟดเนาะ เพื่อสิเป็นรายได้ให้น้องแฟดเด้อพี่น้อง
เพื่อสิเป็นรายได้เสริมเนาะ
โอเคเนาะ พวกเฮาสิลาไปก่อนเนาะทุกคน เป็นจั่งใดล่ะ บางทีก็สิไปเซาะใหม่อีกเนาะบอมเนาะ
EP 2 เนาะ
แม่น ลาไปก่อนเด้อทุกคน บ๊ายบาย